One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้กูสุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยเรามาเมาส์มอยหอยสังกันอีกแล้วนะจ๊ะกับโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์จ้า มื้อนี้มีเรื่องอย่างมาเว้าสู่กันฟังจ้ามาปิดท้ายงานศพของพ่อปูเนาะค่ะ ก็เรียบร้อยด้วยดีนะคะ สุดท้ายชีวิตคนเราก็ไปสุสานนะคะถ้าทางบ้านเราก็ไปป่าช้าล่ะค่ะ แต่หมู่บ้านนี้นะครับพี่น้องค่ะหมู่บ้านนี้หมอกลงจัดมากและก็หนาวมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิประมาณ 1-2 องศาเองนะคะตามไตเติ้ลคลิปนะคะที่ขึ้นมานี้ ญาติพี่น้องก็มาเยอะดอกไม้ก็เยอะที่โตโต้ขึ้นต้นคลิปให้ดูนั่นนะคะดอกไม้ญาติพี่น้องมาร่วมงานมาไว้อาลัยพ่อปู่นะคะ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเก่าเนาะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะญาติพี่น้องเพิ่นวงศาคณาญาติใหญ่ จังพี่น้องทางปู่กับตั้งหลายคนนะครับพี่น้องอีหลีพี่ชายน้องชายน้องสาวที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ 2-3 คนนะคะแล้วก็แตกกันไปลูกหลานเหลนหล่อนนะคะ คนที่เขาอยู่โซนทางนู้นตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์นะคะ ย่านเมืองคราฟเฟอร์นะคะ โตโต้ก็จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะคะงานเมื่อวานเป็นแบบไหนบ้างเนาะค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังกับบ่ได้หรอกค่ะบ่เหมาะสมเนาะค่ะเป็นงานที่ทุกคนเสียใจเสียอกเสียใจกัน เราต้อง มีมารยาทนิดหนึ่งเนาะค่ะ รู้สึกว่าเป็นหวัดนิดหนึ่งนะครับพี่น้องป้องไปค่ะเพราะว่านยาง ตากความเย็นหลายโพดค่ะ ใส่หมวกอีโมงมันก็บ่คือค่ะบ่เหมาะสมนะคะ โตโต้กับแฟนก็ออกจากบ้านประมาณ 7:30 นะคะ 7 โมงเช้าเราไปจากตรงนี้กันเพราะว่าขับรถไปก็เกือบ2 ชั่วโมงนะคะ เราก็ไปถึงที่นู่นแล้วก็จอดรถหน้าโบสถ์นะคะโบสถ์ที่โตโต้ถ่ายขึ้นต้นคลิปแล้วค่ะจอดรถไว้แถวโบสถ์เลยแล้วก็จะเดินไปบ้านนะคะ บ้านพ่อปู่แม่ย่าก็ไปถึงก็ราวๆ 9:30นะคะ พอไปถึงเราก็รอนะคะ ไปรวมญาติรวมอะไรกันอยู่ในนั้นลูกหลานทุกคนมานะคะลูกของพี่ชายลูกน้องสาวลูกน้องชายอะไรกันมาก็เป็นคู่แฟนเขาแล้วก็เหลนก็มาด้วยค่ะ 4-5 คนนะคะ พอถึงเวลา 10:30 นะคะ 10 โมงเช้าบาทหลวงเข้ามาทำพิธีที่บ้านทำพิธีปิดฝาโลงนะคะ ทุกคนก็ใส่หน้ากากกันหมดนั่นแหละค่ะทำพิธีพรมน้ำมนต์พรมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ปิดฝาโลงทำพิธีของเขาแล้วก็ให้ ตะปูหรือคล้ายๆกับหมุนเป็นน็อตนะคะ ให้เฉพาะพวกหลานเล็กอะไรอย่างนี้ หมุน ปิดฝาโลงของ พ่อปู่ไปนะคะ พอปิดเสร็จเขาก็ ยกขึ้นใส่รถที่ใส่นะคะออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็มีรถคล้ายๆรถเบนซ์คันสีขาวใหญ่มากนะคะ เขาก็เปิดด้านหลังก็พ่อปู่ขึ้นนะคะโตโต้ก็ได้หามช่วยอยู่ค่ะอยากจะหามมีแต่หลานชายพวกหลานสาวอะไรเขาหามเขาเป็นล็อกเป็นล็อกให้หามตรงโลงเขาจะมีหูจับนะคะ ที่โตโต้มาเล่าไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าครั้งแรกที่โตโต้ได้เห็นพิธี ของฝรั่งจริงๆพิธีการฝังศพจริงๆยังไม่เคยเห็นแต่ไปร่วมงานเผางานอะไรไปร่วมอยู่ค่ะเราไม่ได้เห็นขนาดนี้ไม่ได้เห็นละเอียดยิบขนาดนี้ว่าเขาทำแบบไหน ส่วนหนึ่งก็คือพ่อปู่แม่ย่าเขาเป็นคนเก่าคนแก่แล้วก็เป็นคนโซนนั้นนะคะหมู่บ้านนั้นเกิดที่นั่นอย่างนี้ค่ะคนรู้จักเขาเยอะ แล้วก็ แฟนโตโต้บอกว่านี่ก็คือ old fashion ก็คือการทำแบบเก่าๆสไตล์เก่านิดนึงค่ะเพราะแม่ย่าอยากจะเดินนะคะอยากจะ ให้ศพพ่อปู่ออกจากบ้านนะคะบริษัทจัดทำงานศพเขารถรับพอรับเสร็จปุ๊บ เขาก็ เอาดอกไม้อะไรต่างๆขึ้นท้ายรถกันแล้วก็ผู้หญิงคนที่เขาเป็นผู้จัดการนะคะบริษัทเขานั่นแหละเขาก็เดินนำหน้ารถนะคะเขาก็จะมีคล้ายๆธงอะไรไม่รู้เขาก็ถือเขาก็เดินพวกเราก็เดินตามกันไปไล่กันไปจากเหลนหลาน ลูกไอ้พวกโตโต้ก็จะตามหลังกันไปค่ะเฉพาะญาติพี่น้องนะคะเดินออกจากบ้านพร้อมกันนะคะ ก็ไป เรื่อยๆค่ะรถก็วิ่งกันไปช้าๆก็ไปกันค่ะ ก่อนจะปิดฝาโลงนะคะลืมไปก็ล่ำลากันนิดหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะลาพ่อลาอะไรใครก็มาดูหน้าดูอะไรก็จบสิ้นกันไปเนาะค่ะ ก็ไปกันเรื่อยๆตามถนนหนทางไปจนถึงหน้าโบสถ์นู่นแหละค่ะพอก่อนจะเข้าโบสถ์แล้วก็ปิด ใส่หน้ากงหน้ากากกันให้เรียบร้อยนะคะข้างนอกไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ว่ากันไปเนาะค่ะฝรั่งส่วนมากเขาก็ไม่อยากจะใส่อยู่แล้วนะคะเราก็ระวังของเราเอา พอไปถึงหน้าโบสถ์เขาก็ เปิดประตูโบสถ์นะคะพอเราเข้าไปก่อน ญาติพี่น้องส่วนหนึ่งก็อยู่ด้านในนะคะพวกพี่สาวน้องชายน้องสาวอะไรของพ่อปู่เองเขาก็อยู่ด้านในนะคะ แต่เขาก็มาทำพิธีตอนทางเข้านี่ค่ะบาทหลวงเขาจะมาทำพิธีอะไรก่อน ต่างๆก่อนตรงที่โลงศพพ่อปู่ใส่กันใส่จากรถออกมาแล้วก็ใส่กันเข้าไปในหน้าในโบสถ์นะคะ ก็ไปเรื่อยๆจริงๆแล้วในโบสถ์นี้เขาถ่ายทอดให้คนดูด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าไปในโบสถ์ได้40คนนะคะกฎระเบียบของโควิดโคโรนานะคะ คนที่ไม่ได้เข้าเขาจะมีอาคารด้านหน้าโบสถ์อีกทีหนึ่งเขาก็จะมีการถ่ายทอดนะคะ แล้วหมู่บ้านนั้นก็พิเศษเหมือนกันนะคะคนในหมู่บ้านนั้นสามารถเปิดเคเบิลหรืออะไรของโบสถ์นี้ดูได้เลยค่ะช่วงพิธีนะคะเขาก็ทำพิธีกันเลื่อนไปตรงใกล้ๆกับ แท่นพิธีต่างๆนะคะเขาก็ให้ลาเหลน4คนนะคะเหลนเป็นคนจุดเทียนเล่มใหญ่กัน รอบๆโลงศพพ่อปู่เขามีเทียนเล่มใหญ่ตั้งนะคะหลังจากนั้น บาทหลวงก็ทั้งทำพิธีแล้วก็สลับกับพี่ชายของแฟนโตโต้เองเขาไปอ่านประวัติพ่อปู่นะคะความเป็นมา เกิดยังไงยังไงมีลูกมีเมียมียังไงเขาก็อ่านจนจบจนสิ้นแฟนโตโต้ก็ไปอ่านด้วยอ่านแบบคล้ายๆเรียงความ ให้พ่ออะไรอย่างนี้แล้วแฟนโตโต้ก็ไปอ่านเป็นอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นพวกหลาน เขาก็มาทำพิธีด้วยหลานก็มาอ่านอะไรอีกไม่รู้อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากจบพิธีต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ในโบสถ์นะคะ ก็เลื่อนกันออกมาหน้าโบสถ์ก็เรียงแถวกันทีนี้ญาติพี่น้องก็มาต่อท้ายกัน รวมความแล้วเกือบ100คนนะคะทุกคนค่ะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะป่าช้าเขาจะออกไปอีกห่างจากหมู่บ้านออกไปหน่อยนึงนะคะก็ไม่ไกลกันมากค่ะชานหมู่บ้านหน่อยนึงนะคะ และหมู่บ้านไอป่าช้าที่โตโต้ถ่ายขึ้นนะเป็นอีกป่าช้าหนึ่งข้างโบสถ์ค่ะเขาบอกว่าสามารถเลือกได้จะอยู่ชาน หมู่บ้านหรือว่าจะอยู่ป่าช้าข้างโบสถ์ก็ได้แต่ทางครอบครัวของแฟนโตโต้เองเขาเลือกทางนู้นก็เลยไปกันนะคะ ก็เลื่อนกันไปเรื่อยๆนู่นละค่ะไปถึง ส่งกันถึงสุสาน คนถือดอกไม้ถืออะไรก็ถือตามกันเป็นแถวนะคะถ้าเป็นบ้านเราก็คงไปป่าช้าถ้าเป็นบ้านเราก็คงจุดประทัดนะคะทางอีสานบ้านเฮาก็สิจุดกับพวกตุ่มๆต่ำๆนะคะย่ำศพออกจากบ้านได้ย่ำไปป่าเนาะค่ะ ขึ้นไปแล้วก็ได้ ไปเรื่อยๆจนถึงป่าช้านู่นแหละครับไปยืนเรียงแถวกันญาติพี่น้องก็มาเดินทีนี้เขาก็หยุดตรงนั้นบาทหลวงทำพิธีอะไรเสร็จต่างๆญาติพี่น้องก็ บาทหลวงเขาก็เลยกลับโบสถ์นะคะกลับไปญาติพี่น้องก็มาเดินวนต่อจากบาทหลวงเสร็จเขาก็เดินวนรอบโลงก็ไปเคาะโลงกันแล้วก็ออกไปเคาะแล้วก็วนไปออกไป ทีนี้ก็เหลือแต่ญาติพี่น้องจริงๆเหลือแต่ลูกหลาน จริงๆของพ่อปู่นะคะครับพวกลูกพวกหลานพวกเหลน กับบริษัทที่เขาทำนะคะทีนี้เขาก็เลื่อนไปทีนี้เราก็ เลื่อนไปตรงที่เขาขุดหลุมไว้นะคะ ที่เขาซื้อที่ไว้นะคะขุดหลุมไว้เขาก็มีวางไอ้สี่เหลี่ยมเป็นเหล็กแล้วก็โลงศพขึ้นแล้วก็ตรงสี่เหลี่ยมสามารถ หัวไอ้ด้านหัวนะคะเขาสามารถกดปุ่มหนึ่งเหมือนไฮดรอลิกนะคะหย่อนโลงศพลงไปได้นะคะหลังจากลากันเสร็จหย่อนโลงศพลงไปข้างล่างปุ๊บเขาก็ขุดลึกเหมือนกันค่ะ เขาก็ญาติพี่น้องทีละคนทีละคนมาตักทรายนะคะเราก็ ล่ำลากันวางดอกมงดอกไม้ใครจะร้องห่มร้องไห้เขาก็ร้องกันลูกหลานพวกที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ร้องกันหนักมากเหมือนกันนะครับพวกเหลนเล็กๆที่เขาเห็นเขาเรียกโอปีนะคะถ้าเป็นอะไรพ่อใหญ่นะคะเขาก็เรียกโอป่านะคะเขาเรียกโอปีโอมีนะคะ โอปีโอมีพวกไอ้หลานเล็กๆที่เขาบ้านใกล้กันกับพ่อปู่แม่ย่าห่างกันแค่ 2-3 หลังเขาเห็นกันทุกวันนะคะทางนู้นเขาร้องไห้มากพวกหลานสาวหลานชายอะไรเขานะ ทางเราก็แฟนโตโต้ก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนกันนะคะทุกคนก็เสียใจล่ำลากันไปแม่ย่า โตโต้ก็ไปลูบหลังนางเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนอนหลับไหมก็ถามแม่ย่าอยู่นะครับแม่ย่าก็นิ่งมากนะคะแกก็บอกว่าแกนอนได้อยู่ แกเริ่มนอนคนเดียวแล้วนะคะแม่ย่าก็ถือว่าแกเก่งจริงๆค่ะเริ่มนอนคนเดียวแล้ว 2-3 วันแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปนอนเป็นเพื่อนแกอย่างเมื่อวานก็ไม่มีใครนอนเป็นเพื่อนแกแกเป็นคนใจแข็งใจแกร่งมากยอมรับแม่ย่าจริงๆค่ะ หลังจากหย่อนลงไปแล้วก็ลูกหลานทุกคนตักทรายคนละมีที่ตักทรายคนละทีละทีเขาก็ให้เดินออกนอกจากนั้น เจ้าหน้าที่พวกที่รับจัดทำงานศพเขาก็ฝังเองกบหลุมกบอะไรเองมีแท่นมีอะไรมาลงเองเพราะเขาจ่ายเสร็จสรรพไปในตัวหมดนะคะหลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถเราเดินออกไปแถวโบสถ์จอดรถไว้ก็ขึ้นรถไปรวมกันที่ คล้ายๆโรงอาหารร้านอาหารใหญ่เขาจะมีโรงใหญ่ๆนะคะให้จัดงานเลี้ยงญาติพี่น้องที่นั่นก็ไป มีขนมปังมีข้าวต้มมีอะไร ก็คนเขาให้อยู่ในงานได้แค่85คนตามกฎระเบียบของโควิดโคโรนานะคะ กินข้าวเที่ยงอะไรกันเสร็จสรรพนะคะทักทายกันแฟนโตโต้ก็ไม่ได้เห็นญาติพี่น้องทางพ่อทางแม่มานานก็ได้เจอกัน งานนี้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องก็วงศาคณาญาติจริงๆก็ไม่ได้รวมกันนะคะ ก็เลยได้แกก็พอได้เดินทักทายพี่น้องลูกป้าลูกลุงลูกอาลูกน้านะคะมารวมกันหมด ฝั่งแม่ฝั่งพ่อนะคะ กว่าจะร่ำลากันเสร็จก็พวกโตโต้ก็ขอตัวกลับบ่าย 3 โมงออกจากที่นู่นมาตรงถึงนี่ก็มืดพอดีเกือบ 5 โมงเย็นนะคะเพราะ 4 โมงกว่าๆก็มืดตื้อๆแล้วค่ะทุกวันนี้ทางนี้นะคะ ทีนี้ก็จบสิ้นด้วยดีแล้วนะคะงานศพของพ่อปู่ของโตโต้เองพ่อปู่ฝรั่งทีนี้ก็เหลือแต่แม่ย่าแกก็แข็งแรงกลับคืนมาแล้วก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะ ไม่ได้ป่วยกันมากไม่ได้ล้มหายตายจากทั้งสองคนเหลือแม่ย่านะคะก็สงสารอยู่แต่ลูกหลานทางนู้น ก็อยู่ใกล้เขาก็คงไปหาแม่ทุกวันหา โอมาโอมาโอมิทุกวี่ทุกวันนะหลานน้อยๆทางนู้นนะคะ จบสิ้นด้วยดีหลังจากนี้ก็คงจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคริสต์มาสบ้างตรงนู้นตรงนี้ของสวยงามได้เห็นได้ชมกันเด้อค่ะ ช่วงเมาท์มอยหอยสังก็จะมีบ้างประปรายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้โตโต้และให้แฟนโตโต้เองนะคะ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขกันทุกๆคนค่ะบ๊ายบายค่ะ